ปกติเราเลือกอยู่แล้วนะครับเราเลือกที่จะเสพข่าวที่เราชื่นชอบแล้วก็ปฏิเสธบางข่าวเพียงแต่ว่าถ้านั่นมันเป็นเรื่องของความบันเทิงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผล เสียหายอะไรกับชีวิตมากมายนักนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องที่มันมีความใหญ่โตนะครับมันเป็นเรื่องทัศนคติมันเป็นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับมันจึงมีปัญหากระทบกับเราเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียว จริงๆมันตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนี่ยคนก็อยู่บ้านเยอะแล้วคนก็ติดตามข่าวสารเยอะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเริ่มชินกับการรับสื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพียงแต่ว่า ปริมาณของการรับสื่อของเราเนี่ยมันมักจะไป สัมพันธ์กับความต้องการ ในการรับสารของเรานะครับมันไม่ได้สัมพันธ์กับความสมดุลของเรานะครับดังนั้นปริมาณที่มันมากเกินพอดีเนี่ยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะ รับสารทางใดทางหนึ่งที่มีความโน้มเอียงในการลำเอียงที่จะนำเสนอข่าวสารเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความคิดที่ค่อนข้างที่จะติดไปในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่สามารถที่จะแยกแยะดังนั้นเวลาที่เรามาสู่โลกความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะรู้สึกมันช็อกอย่างรุนแรงนะครับก็คือว่าเอ๊ะทำไมหรือว่าเพราะอะไรคนที่คิดไม่เหมือนเราถึงได้มีเหตุผลในทำนองนี้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเรามาพูดถึงคริสเตียนเนี่ยผมก็จะขออนุญาตยกพระธรรมในโรมบทที่12ข้อ2เนี่ยเขาก็จะพูดบอกว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ใช่ไหมครับแต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรที่เป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงภาพรวมเนี่ยมันจะหมายถึงว่าเราต้องมีความระมัดระวังในการรับอิทธิพลจากโลกภายนอกกลายเป็นอิทธิพลของเรานะครับคือเรามีหน้าที่ที่ต้องหันหน้าไปหาอีกสิ่งหนึ่งคือพระประสงค์ของพระเจ้านะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดเราจะดูว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยไปเนี่ยเราดูจากการวิธีใช้ชีวิตของเราเรารับสื่อสารรับข้อมูลข่าวสารรับข่าวนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกนะครับในปริมาณเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วเราควรจะต้องรับอิทธิพลที่มาจากพระวจนะนะครับไม่ว่าจะผ่านการเทศนาการอ่านพระคัมภีร์หรือการสามัคคีธรรมกับในคนในคริสตจักรเนี่ยให้มันมากกว่าเพื่อสิ่งเหล่านี้จะมีอิทธิพลกับจิตใจของเรามากกว่า เราไม่เป็นเพียงผู้รับแต่เราเป็นผู้ส่งสารด้วยนะครับพระคัมภีร์โคโลสีบทที่4ข้อ6ก็บอกว่าจงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไรนะครับอันนี้หมายความว่าเรามีความรับผิดชอบนะครับในการที่เราจะต้องทำสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของท่าทีแล้วก็ท่าทางเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นในเชิงของการสื่อสารเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าท่าทีของเราภายในเนี่ยมันมาจากความเมตตาคำว่าเมตตาก็หมายความว่าเราไม่ได้ปรารถนาให้คนอื่นเนี่ยได้รับความเสียหายเราไม่ได้ปรารถนาให้คนอื่นเนี่ยได้รับอันตรายเราไม่ได้ปรารถนาให้คนอื่นเนี่ยได้รับการโจมตีในทางลบนะครับแต่เราปรารถนาที่จะให้ข้อมูลที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยสร้างผลประโยชน์สร้างความสุขสร้างความดีงามสร้างความจริงนะครับทำให้เกิดความชัดเจนและอย่างที่สองก็คือต้องเป็นเรื่องท่าทีท่าทีในพระคัมภีร์บอกว่าปรุงด้วยเกลือให้มีรสนะครับเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไรเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องมีความใส่ใจในแต่ละคนนะครับเวลาที่เราคุยกับใครก็แล้วแต่อย่างผมเนี่ยเป็นศิษยาภิบาลนะครับในคริสตจักรก็มีคนหลายประเภทนะครับอย่างเช่นเรื่องการเมืองเนี่ยเราก็จะรู้ว่าบางคนก็ชอบพรรคนั้นบางคนก็ชอบพรรคนี้ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะครับเราสามารถชอบคนละพรรคชอบวิสัยทัศน์คนละแบบได้และเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาความชอบของเราเนี่ยมาเปรียบเทียบหรือมาปะทะกันในชุมชนของผู้เชื่อเราแลกเปลี่ยนได้ครับแต่ไม่ต้องปะทะนะครับแลกเปลี่ยนก็คือรับฟังซึ่งกันและกันแต่เวลาเราพูดนะครับเราก็ต้องแน่ใจว่าท่าทีของเราเนี่ยเราได้ใส่ใจแล้วว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ส่อเสียดจะไม่ทำร้ายจะไม่ประชดประชันใช้คำให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะคือเวลาสถานที่แล้วก็ช่วงวัยนะครับพูดกับคนอายุมากกว่าเขาอาจจะผ่านอะไรมาที่ไม่เหมือนเราพูดกับคนอายุน้อยกว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่รู้เท่าเรานะครับถ้าเราตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วนะครับทั้งท่าทางในการแสดงความคิดเห็นและท่าทีในการแสดงความคิดเห็นของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอาจจะช้าลงแล้วก็กลายเป็นมีความระมัดระวังมากขึ้นในการที่เราจะ ใช้สื่อและก็การสื่อสารครับ